สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนากราบไหว้สักการะณ วัดพระบาทภูพานคำนะครับ วัดแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ทางเข้าของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ บริเวณบ้านบ่อนกเขา ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำพื้นที่โดยรอบเลยละกันแล้ว เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปสักการะทางด้านบนด้วย เริ่มต้นตั้งแต่บันไดทางเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ จะเป็นบันไดพญานาค จำนวน หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้นนะครับ เดินตามขั้นบันได ขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาซูมเข้าไปทางเบื้องหน้าครับ จะเป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวองค์ใหญ่ที่ตั้งประดิษฐานอยู่บนยอดเขานะครับ สาธุดีแล้ว นักท่องเที่ยวผู้ศรัทธาก็ขับรถยนต์มาจอดพื้นที่ลานณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาหันมาทางด้านขวามือด้วย ด้านหน้าผมจะเป็นป้ายนะครับ นมัสการหลวงพ่อใหญ่ลอยพระพุทธบาทภูพานคำ ด้านนี้ก็จะเป็นศาลานะครับที่นั่งพักผ่อน ณถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเส้นทางสัญจรรถยนต์ขึ้นไป บนภูเขานะครับ ณจุดทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่ให้บริการนักท่องเที่ยวผู้ศรัทธานะครับ เดี๋ยวมองภาพระยะห่างณจุดนี้หน่อยนะครับ บันไดพญานาคเดินขึ้นไป หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้นนะครับ ชมภาพระยะห่าง จากขั้นบันไดตรงเบื้องล่างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาซูมเข้าไปหน่อยนะฮะ ให้เห็นบรรยากาศทางเบื้องล่าง แล้วก็เลื่อนชมมาทางด้านบนนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่แหล่งชุมชนต้นไม้ภูเขานะฮะ แล้วก็กลับสู่ภาพระยะปกติครับ แล้วก็พา เลื่อนชมตรงขั้นบันไดที่เดินขึ้นมานะครับ หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้น ณ จุดนี้ก็จะเป็นเศียรองค์พญานาคนะครับ ขึ้นบันไดมาด้านบนสุดจะเป็นรูปปั้นเศียรพญานาค ชมบรรยากาศตรงเบื้องหน้านะครับ ก็จะเป็นลานปูนแล้วก็ท่ามกลางธรรมชาติ เดี๋ยวผมก็พาเลื่อนชมตรงฐานองค์พระพุทธรูปนะครับ เลื่อนชม เมื่อเดินขึ้นบันไดนี้ไปก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการสักการะนะครับ มองมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นลานปูนนะครับ จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถยนต์ และทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปสักการะอีกจุดหนึ่งนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้สีเขียวบนยอดภูเขาแห่งนี้ เดี๋ยวผมจะพามาชมสักการะ องค์พระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่นะครับ พระพุทธรูปองค์สีขาวนะครับ เลื่อนชมสักการะทางเบื้องหน้า ณ บนยอดเขาแห่งนี้ ณ วัดพระบาทภูพานคำแห่งนี้นะครับ สาธุดีแล้ว เดี๋ยวชมพระนามของพระองค์นะครับ ณ จุดนี้ เดี๋ยวผมพาซูมเข้าไป สาธุดีแล้ว ณ จุดนี้ก็จะเป็นรูปปั้นม้านะครับ จะมีรูปปั้นช้างด้วย นำมาสักการะนะครับ ตรงด้านบนที่ผมจะพาเดินขึ้นบันไดไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางมุมตรงนะครับ กราบสักการะพระองค์ทางด้านบนนะครับ หลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปองค์สีขาวองค์ใหญ่นะครับ สาธุดีแล้ว เดี๋ยวเดินขึ้นไปทางด้านบนเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมพาเดินขึ้นมาทางลานด้านบนนี้แล้วนะครับ จุดสักการะนะครับ มองไปทางด้านนี้นะครับ ทางเบื้องหน้าเห็นจะเป็นระฆังนะครับ เมื่อมองลอดซุ้มหน้าต่างตรงนี้เข้าไปด้านในก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ สักการะพระพุทธรูปพระประธานในพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินมาทางด้านนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นบันไดทางเดินขึ้นนะครับ เดินมาทางระฆังณจุดนี้ แล้วมองออกไปทางเบื้องล่างนะครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศธรรมชาติก่อนนะครับ ต้นไม้ที่อยู่บนเนินภูเขาณจุดนี้นะครับ ณ ส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถยนต์ แล้วทางเบื้องหน้าเดี๋ยวผมจะพาซูมเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ให้บริการนักท่องเที่ยวผู้ศรัทธานะครับ กลับมาสู่ระยะปกติครับ มองไปทางเบื้องล่างฝั่งนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ลาน สักการะพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ สาธุดีแล้ว มาทางด้านนี้นะครับ จากฐานองค์พระพุทธรูปทางด้านนี้นะครับ พาชมขึ้นไปสักการะหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปองค์สีขาวองค์ใหญ่นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปในพระอุโบสถนะครับ กราบพระประธานพระพุทธรูปในพระอุโบสถนะครับ เดินไปทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไปทางด้านโน้นนะครับ จากพื้นที่ลานกว้างจอดรถยนต์ณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาหมุนตัวนะครับ ให้เห็นโดยรอบ ทางเบื้องหน้าผมก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ ชมสักการะนมัสการหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปองค์สีขาวองค์ใหญ่นะครับ ทางด้านข้าง ณ จุดนี้ก็จะเป็นบันไดทางเดินขึ้นไปสักการะนะครับ ใต้ฐานขององค์หลวงพ่อใหญ่จะเป็นพระอุโบสถนะครับ ด้านในจะประดิษฐานพระพุทธรูปพระประธานนะครับ ตรงจุดมุมนี้นะครับก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพนะฮะ แอดวัดพระบาทภูพานคำครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศของแหล่งน้ำนะฮะ ภายในเขื่อนอุบลรัตน์ เลื่อนชมจากทางซ้ายมือไปทางขวามือนะฮะ ท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้สีเขียว แหล่งน้ำในพื้นที่ของเขื่อนอุบลรัตน์ครับ เบื้องล่างก็จะเห็นเป็นก้อนหินขนาดใหญ่นะฮะ ณ จุดนี้ก็จะมีที่นั่งให้บริการนักท่องเที่ยวผู้ศรัทธาด้วยนะครับ มานั่งพักผ่อนกินลมชมวิว ชมวิวของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ในพื้นที่ของภูเขานี้ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายดีนะครับ หันกลับมาชมพื้นที่ลานนะครับ แล้วก็เลื่อนชมด้านบนนะฮะ ต้นไม้สีเขียวดูร่มรื่นบรรยากาศดี ณ มุมจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่น่าสนใจนะครับ ชมแหล่งน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ เดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้หน่อย จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ชมวิวได้สวยงาม เดี๋ยวผมก็จะเริ่มต้นตั้งแต่พื้นที่ของต้นไม้นะฮะ ต้นไม้ที่อยู่ริมเนินภูเขาแห่งนี้ แล้วก็เลื่อนชมจากทางซ้ายมือไปทางขวามือ น้ำที่อยู่ในเขื่อนอุบลรัตน์แห่งนี้ครับ เดี๋ยวเลื่อนไปทางขวามือนะครับ ณ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นศาลานะฮะ ศาลานั่งพักผ่อน จะเป็นลานศาลาด้วย มองไปยังทางด้านโน้นนะครับ จะเป็นห้องน้ำที่ให้บริการนักท่องเที่ยวผู้ศรัทธา เลื่อนชมให้ครบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ กลับมายังจุดสักการะนะฮะ สาธุดีแล้ว ตรงโซนใต้ต้นไม้ก็จะมีโต๊ะที่นั่งให้บริการพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ มีน้องหมา พักผ่อนด้วย ทางเบื้องหน้าก็จะเป็นร้านค้าขายขนมอาหารเครื่องดื่มนะครับ ที่ให้บริการ นักท่องเที่ยวผู้ศรัทธาที่ขึ้นมายังบนภูเขาแห่งนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนากราบไหว้สักการะณ วัดพระบาทภูพานคำที่ตั้งอยู่บริเวณทางเข้า เขื่อนอุบลรัตน์ ในพื้นที่ของตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามา ติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ครั้งต่อไปผมจะพาไป แนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ